ท่านที่เคารพครับ ศาลเจ้าสวนวันนี้ จะชวนท่านที่เคารพมารู้จัก กับ พืชชนิดหนึ่ง ซึ่งเรา รู้จักแต่ชื่อ แต่เราไม่ทราบ สรรพคุณของมัน พืชที่จะเอามาฝากท่านในวันนี้นั้นอยู่ด้านหลังนะครับ ท่านมอง เห็นแล้ว ทราบหรือยังว่า มันคือต้นอะไร <laughs> นะ เอา ไปดูใกล้ๆว่ามันคือต้นอะไรครับ คือต้นจามจุรีนะครับ นี่คือจามจุรีนะครับนะ บางท้องที่ก็จะเรียกกันว่าก้ามปู <laughs> ก้ามปูนะครับ หรือท้องถิ่นบางท้องถิ่นอย่างภาคอีสานเนี่ยจะเรียกกันว่าต้นสำฉา นะ หรือสำสานะครับนี่ เป็นชื่อที่เราคุ้นหูมานาน แต่เราไม่รู้จักว่าต้นก้ามปูหรือต้นจามจุรีเนี่ย มันมีสรรพคุณทางยาอะไรบ้างนี่แหละวันนี้จะพาผู้ชมมา เรียนรู้นะให้มากกว่าที่แล้วมา ซึ่งเราไม่รู้จักมันเท่าที่ควรนะครับ แล้วบอกกันว่าต้นจามจุรีต้นนี้นั่น มันมากับเมล็ดนะเอาเมล็ดมันมา เอาใบเอาอะไรต่างๆมาทำปุ๋ยตรงนี้ นะมันติดมากับเมล็ดมันก็งอกขึ้นนะครับโตเร็วมากเลยนี่แค่ มันถึงปีอย่าง <laughs> ประมาณปีเอาตีประมาณปีหนึ่งแล้วกันนะประมาณปีหนึ่งนะประมาณปีเศษนี่แหละนะเนี่ยต้นเนี้ย มันโตเร็วนะเป็นพืชที่โตเร็วนะครับนี่ เนี่ยกำดูเนี่ยนะ มือกำก็ไม่หุ้มเลยซ้ำเลยนะนี่ จริงๆนี้นะนี่อันนี้กำหุ้มพอดี เห็นไหมครับ นี่ เดิมทีม มันไม่ได้แตกกิ่งก้านเยอะอย่างนี้หรอก นะมัน เป็นยอดเพรียวๆ แล้วเกิดลมพัด ยังไงหักมาทันทีเลยนะ หักมาหนึ่งกิ่งตรงโน้นเลยตรงที่มันแตก ยอดจะเยอะหลายกิ่งก้านนะ พอเวลาไป ยอดมันหักแล้วแตกขึ้นเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะเอาละเรารู้จัก ชื่อมันแล้วนะครับต่อไปเรามาดูว่า จามจุรีเนี่ย มันมีข้อมูลรายละเอียดอย่างไรบ้าง เพื่อเป็นการเสริมความรู้ให้กับท่านที่เคารพครับมา ศึกษา นะนี่มีข้อมูลเอามาจาก Google นะครับเนี่ยวันนี้จาก Google นะครับท่าน ไปหารายละเอียดอะไรไม่ยากนะครับก็มาดูจะเอามาฝากกันในวันนี้เกี่ยวกับ รายละเอียดข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับจามจุรีนะครับ เราไป ศึกษาเกี่ยวกับกำเนิดสิ แต่มาดูจากตำรานี่เขาบอกว่าจามจุรีเนี่ยมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมอยู่ในทวีปอเมริกากลางนะครับ แล้วก็อเมริกาใต้ โดยเป็นพืชท้องถิ่นของ พวกเม็กซิโก เปรู แล้วก็บราซิลนะครับ ต่อมาจึงมีการนำไปปลูกในเขตร้อนต่างๆทั่วโลก นะปัจจุบันนี้มีการกระจายพันธุ์ในเขตร้อนของทวีปอเมริกาใต้ ในป่าเขตร้อนทั้งทวีปเอเชียแล้วก็ เฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็ได้พบประปราย ในที่โล่งแจ้งสำหรับในประเทศไทยเราสามารถพบจามจุรีได้ ทั่วไปนะทุกภาคของประเทศ โดยมักนิยมปลูกทั่วไปตามสองข้างถนน และก็ปลูก เพื่อใช้ร่มเงาตามหมู่บ้าน หรือตามสถานที่ต่างๆนะครับ นี่ ในบ้านเรานะ มีประวัติบันทึกไว้ว่านายเฮนรี่สเลส ได้นำพันธุ์ของจามจุรีเนี่ยมาจากพม่าแล้วก็มาปลูกครั้งแรกที่จังหวัดเชียงใหม่ เราพุทธศักราช 2443 นี่แสดงว่าที่มาของ จามจุรีเนี่ยเป็นนายเฮนรี่สเลสนะ นำมาจากพม่าเอามาปลูกนะครับ นะ กี่ปีแล้วล่ะตั้งแต่ 2443 นะครับ <laughs> อันนี้เป็นเรื่องของ ประวัติหรือความเป็นมาของจามจุรีนะครับ ทีนี้อยากจะให้ท่านที่เคารพ มา รู้เกี่ยวกับประโยชน์และ สรรพคุณของจามจุรี นะ ครับ เนื่องจากว่าจามจุรีเนี่ยถูกนำมาใช้ประโยชน์ในหลายๆด้าน นะครับ มีการปลูกจามจุรี เป็นไม้ประดับ เป็นไม้ให้ร่มเงาอย่างแพร่หลาย ตามที่กล่าวเมื่อตอนต้นนะครับ ทีนี้ ส่วนหนึ่งที่เรามักเห็นอยู่เสมอคือว่า ต้นจามจุรีเนี่ย มีสิ่งน่ารู้อย่างหนึ่งคือว่า ประชาชนทางภาคเหนือเนี่ยนะครับเขาจะปลูกต้นจามจุรีเนี่ย เพื่อใช้เลี้ยงครั่ง นะ เราอาจจะไม่ค่อยเห็นในปัจจุบันนะครับ นะแต่ในอดีตเนี่ยก็เคยเห็นนะ เขาเลี้ยงครั่งไว้กับต้นจามจุรีนะครับเอามาปล่อยแล้วมันก็จะลุกลามเต็มไปหมดตามกิ่งก้านของจามจุรีนะครับนะ ทีนี้ จามจุรีที่เรารู้จักปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จักในลักษณะของการเอาใบมาทำปุ๋ยนะครับ เอาใบของจามจุรีเนี่ยไปทำปุ๋ยนะครับเพราะมันเป็น เป็นปุ๋ยที่ดีมาก ทีนี้ บางท่านที่มีฝีมือ เป็นช่างไม้ มีความสามารถในการแกะสลัก ก็จะเอา ต้นจามจุรีเนี่ย ไปแกะสลัก เป็นรูปต่างๆนะครับซึ่งก็ สวยงาม สำหรับท่านที่มีความสามารถนะครับทีนี้อยากจะ ให้ความรู้เกี่ยวกับ สรรพคุณ ว่าสรรพคุณของจามจุรีเนี่ย ส่วนไหนของต้นมันเอาไปใช้ แล้วใช้เกี่ยวกับโรคอะไรนะครับก็มีข้อมูลระบุไว้บอกว่า จามจุรีเนี่ยประการแรก ใช้แก้ท้องร่วง แก้ริดสีดวงทวารโดยใช้ เปลือกต้น ต้มกับน้ำดื่มนี่คือเอาเปลือกมาต้มกับน้ำดื่มจะแก้โรคริดสีดวงทวารนะครับ ตัวที่สองเนี่ย สามารถที่จะใช้แก้การปวดฟันหรือเหงือกบวมนะโดยการนำเอา น้ำต้ม เอาน้ำต้มจากเปลือก ของจามจุรีนะครับ มาม้วนปากนะจะช่วยแก้การปวดฟันแล้วก็แก้การ เหงือกบวมนะครับ การที่สามเนี่ย จามจุรีเนี่ย จะสามารถช่วยให้เกิดเจริญอาหาร <laughs> เจริญอาหารนะครับแก้กระหายน้ำแก้ท้องเสีย ช่วยดับพิษ โดยนำเอาใบมาต้ม กับมาต้มดื่มนะครับเอาใบมาต้มดื่มนะครับอันนี้จะช่วยเกี่ยวเรื่องของ ทางด้านอาหารนะครับ นอกจากนั้น ยังใช้แก้ผดผื่นคัน แมลงสัตว์กัดต่อย อันนี้โดยนำเอาใบจามจุรีเนี่ยเอาใบสดนะครับ เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ไปพอกบริเวณ ที่มัน เกิดอาการเป็นคันเป็นตุ่มนั่นแหละครับนะ ต่อไปอีก จามจุรียังใช้แก้โรคผิวหนังพวกกลากเกลื่อนโดยนำเอาเมล็ดมาทุบให้แตกบีบเอาน้ำมันมาทาบริเวณ ที่เป็นโรคผิวหนังนี่ น่าสนใจนะเกี่ยวกับโรคผิวหนังนะครับนอกจากนั้น จามจุรียังสามารถใช้แก้หอบหืด โดยนำเอาแก่นจามจุรี นะใบหนาดใหญ่ ลำต้นข่อยอันนี้คือใช้หลายส่วนผสมกันนะ ลำต้นข่อยพิมเสนและการบูน เอามาต้ม แล้วก็ดื่มน้ำมันนี่เรื่องของการแก้หอบหืด มีสิ่งน่ารู้อีกว่าในต่างประเทศเนี่ยใช้ส่วนต่างๆของจามจุรีเนี่ยเป็นยาพื้นบ้านที่ใช้แก้อาการปวดศีรษะ ไข้หวัดท้องเสีย ปวดท้อง โรคลำไส้เจ็บคอและ มะเร็งกระเพาะอาหาร แก้อาการท้องผูกเป็นต้น อันนี้เป็นข้อมูล ที่ คนต่างชาติเขามักจะเอาไปใช้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือสรรพคุณ ที่เรา ไม่รู้มาก่อนนะ บางท่านก็ รู้อย่างเดียวแต่ว่า ต้นจามจุรีเนี่ยหรือต้นก้ามปูเนี่ย เห็นว่ามันโตเร็วบางท่านก็บอกว่ามันโตเร็วแล้วก็เอามาปลูกเพื่อจะเป็นพืชเศรษฐกิจ บ้านเรามักจะเห็นแต่เอาไป เมื่อต้นมันใหญ่แล้วเนี่ยอายุ 20-30 ปีแล้วเนี่ย เรามักจะเห็นแต่เอาไป ทำเฟอร์นิเจอร์หรือไปแกะสลัก เป็นรูป ประติมากรรมต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเรามักจะเห็นอย่างนั้นแต่ว่าการเอามาใช้ในรูปลักษณะของยาสมุนไพรเนี่ย เรามักจะไม่ค่อยทราบกันนะครับเพราะนั้นจึงนำเรื่องนี้เอามาให้ท่านที่เคารพได้ ทราบกันนะครับนี่ที่ท่านเห็นอยู่นี่ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของสรรพคุณในเรื่องของสมุนไพร นะที่ท่านเห็นนี่เป็นการเอา ต้นจามจุรีนี่แหละ เอามาตัดแล้วก็จะขนส่งไป เข้าสู่โรงงาน เพื่อที่จะเอาไปทำเป็น เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี่บ้านเราส่วนใหญ่มักจะเอาจามจุรีเนี่ยไปทำเฟอร์นิเจอร์ นะเพราะอะไรจึงไปทำเฟอร์นิเจอร์ท่านก็ดูสิเนี่ยว่าสีสันมันสวยงามขนาดไหน นี่ดูสิมันสวยงามนะครับเป็นไม้ที่มีสีสันสวยงามนะ คล้ายๆกันกับพวกไม้พยุงไม้ประดู่พวกนี้นะครับ ก็จะมีสี
ท่านได้ทราบข้อมูลละเอียด เกี่ยวกับต้นจามจุรีแล้วนะครับ <laughs> อยากจะเรียนท่านเพิ่มเติมว่าจามจุรีเนี่ย ส่วนใหญ่เรา ชาวบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ มักจะไม่ทราบสรรพคุณทางยา ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันเป็นสมุนไพรรู้แต่ว่า หนึ่ง รู้ว่า หมากเมล็ดหรือใบมันน่ะ ชาวสวนรู้แต่ว่าเอามาทำเป็นปุ๋ย เอามาทำเป็นปุ๋ย <laughs> นอกจากรู้ว่าทำเป็นปุ๋ยได้แล้วเนี่ย ก็ทราบแต่เพียงว่าถ้าต้นมันใหญ่ ใหญ่อย่างที่เห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ย ต้นใหญ่ๆที่เห็นนี่ในรถเนี่ยเขาซื้อขายกันเนี่ยนะต้นใหญ่นี่ เขาซื้อมาในราคา 2,500 เนี่ยต้นใหญ่เนี่ยในรถเนี่ยนะครับนะ ส่วนอีกต้นที่กำลังเอาขึ้นรถ ที่มองเห็นรถยกขึ้นรถนะครับ อันนั้นบอกว่าซื้อ 1,000 บาทต้นนั้นนะครับอันนี้เรียนถามคนที่เขา มาซื้อนะครับ เขาบอกว่าเขาซื้อ 1,000 บาท ทีนี้ถามต่อไปว่า จะเอาไปไหน จะเอาไปส่งโรงงานที่นนที่อุดรธานีนนนะ <laughs> เอาไปส่งโรงงานเพื่อที่จะให้แปรรูป เป็นเฟอร์นิเจอร์ นะ แน่นอน จามจุรีเนี่ยท่านดูนี่สิ สีสันมันสวยงามมาก เมื่อไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเป็นเตียงต่างอะไรต่างพวกนี้ มันจะสีสันมัน จูงใจให้คนเนี่ย มาซื้อนะครับเพราะมันมีลาย งามมากทีเดียวนะครับ นี่เป็นว่า จามจุรีเนี่ย เราส่วนใหญ่จะรู้เพียงประโยชน์2อย่างคือหนึ่งเอา ใบอะไรต่างๆมาทำปุ๋ย แล้วก็เอาลำต้นไปทำเฟอร์นิเจอร์นี่ส่วนใหญ่เรารู้แค่นี้แต่ว่า ด้านสมุนไพรเราไม่ค่อยทราบกัน ก็ เอามาเรียนฝากท่านแล้วว่ามันมีสรรพคุณด้าน ยาสมุนไพรเนี่ยอะไรบ้างหวังว่าคงเป็นข้อคิดกับท่านที่เคารพนะครับนี่คือสารสวนชวนคิดวันนี้ขอบพระคุณท่านที่ตามชมครับ
หอตำแหน่ง ผู้ที่ไม่รู้เห็นจะได้ถึงไฟ มีความร่วมมือกับเมืองโพ คนเป็นพ่อครั้งแรกในชีวิต เปิดตัวเป็นประเทศไทย